ฮัลโหล สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Flookswagen กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA San Andreas นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปดูรถกระบะซิ่งนะครับผมในเกม gtasan นะครับว่าคล้ายกับรถอะไรในชีวิตจริงนะครับ อันนี้ก็ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองนั่งเปรียบเทียบมาสักพักหนึ่งเลยนะ อันนี้คือความเห็นของผมนะว่ามันคล้ายๆนะ ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนนะก็สามารถเม้นต์มาคุยกันได้นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง 100 ไลค์ด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคไปชมกัน คันแรกนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเจ้ากระบะ Bobcat นะครับผม ในเกมนะมันชื่อว่า Bobcat นะ เจ้าคันนี้นะครับเท่าที่ผมไปดูมานะครับ คล้ายกับ Ford Ranger ปี 1983 นะครับผม เป็นรถในบ้านเขานะ ตอนนั้นไม่รู้ว่ามีเข้าไทยหรือเปล่า น่าจะไม่มี Ranger รุ่นที่เข้าไทยรู้สึกจะไม่มีหน้าตาย ในสมัยก่อนผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ปีนั้นผมยังไม่เกิดเลยเอาจริงๆ เฮ้ยแต่มองมุมเนี้ย มองมุมข้างเนี้ย ออกแนวคล้ายๆ Mighty X เหมือนกันนะ <laughs> แล้วล้อเป็นล้อกระทะด้วยดูดิ นะ คันต่อไปครับผม วอตัน รับซื้อของเก่าจ้า รับซื้อของเก่า ใครมีของเก่าออกมาโยนหน้าบ้านได้เลยนะจ๊ะ ในเกมชื่อว่าวอตันนะครับผมเจ้ารถคันนี้ ส่วนมากจะเจอแถบชนบทนะครับผม คือมีไอ้รถคันนี้ถัดไปอีกไม่กี่คันเนี่ยจะต้องเป็นรถแทรกเตอร์อารมณ์ประมาณนั้น ในเกมนี้นะครับผมจะเจอตรงแถบชนบทนะครับ แถวพายแองเจิลแองเจิลพายครับผม เมืองที่เราโดนจับไปปล่อยนั่นน่ะ คันนี้นะครับผมในชีวิตจริงคล้ายกับเชฟวี่3200 นะครับผม เป็นรถปี 1955 นะครับผม คล้ายอยู่นะ คันต่อไปครับผม คือเจ้าแซดเลอร์นะครับผม ก็คือเจ้าคันนี้เลย ในเกมชื่อว่าแซดเลอร์ แต่ในชีวิตจริงผมว่ามันคล้าย Ford F250 ปี 1971 นะครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู มีความคล้ายคลึงอยู่นะ ผมว่ากระจังหน้าเนี่ยดูค่อนข้างที่จะค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะ คล้ายที่สุดแล้วเท่าที่เทียบมาแต่ละรุ่นนะ คันต่อไปนะครับคือรถของเจ้าไรเดอร์เพื่อนบ้านของเราเองนะครับผม ก็คือเจ้าคันนี้เลย ตอนแรกผมคิดว่ากระบะหน้าตาอย่างนี้มันไม่มีในชีวิตจริงนะเนี่ย คิดว่ามันมีแค่ในเกมนี้ แต่ที่ไหนได้ผมไปค้นเจอ มันคล้ายกับเจ้าเชฟวี่เอลคามิโนนะครับผม ปี 1972 นะครับผม แต่คันในเกมเนี่ยชื่อว่าพิคาโดนะครับผม เป็นกระบะที่ทำออกมาได้ค่อนข้างหน้าตาแปลกๆนิดนึง ไรเดอร์เพื่อนเราทำรถนายเป็นรอยนิดนึงอ่ะ ขอโทษทีนะเพื่อน มันเป็นรอยแค่หน่อยเดียวเองหวังว่านายคงจะไม่ว่าอะไรเรานะ มันเป็นรอยแค่หน่อยเดียว หน่อยเดียว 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 ต่อไปครับผม สลัมเวนปิกอัพคันนี้ผมชอบมากเลยนะ มันจะมีบางคันไว้ในเกมเนี้ยที่มันจะทำแบบเป็น lowrider แบบเต้นได้ ส่วนมากจะไปเจอที่เมือง3นะครับ ก็คือเมืองลอสเวนทูรัสนะครับผม ก็เป็นเมืองที่มีคนแต่งตัวเป็นเอลวิส ในเกมนี้ก็อารมณ์เหมือนเมืองคนรวย ก็จะเจอเจ้ากระบะหน้าตาอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ในชีวิตจริงอ่ะมันคล้ายกับ Dodge Sidewinder นะครับผมที่ผมไปเลื่อนเจอมา ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเชียว คันต่อไปครับ เจ้านี่นะครับผมในเกมก็จะชื่อว่า Yosemite อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ Yosemite น่าจะใช่แหละ ในชีวิตจริงนะครับผมว่ามันคล้ายกับเจ้า GMC Sierra ปี 1996 นะครับผม อันนี้ที่ฝากระบะท้ายไม่มีนี่ไม่ได้แต่งเหมือนกระบะบ้านเรานะ <laughs> ผมไปทำหลุดเมื่อกี้ถอยไปชน โอเคครับ ต่อไปก็คงจะเป็นคันที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ ก็คือเจ้า Bigfoot นะครับผม เป็นรถที่ค่อนข้างสร้างความโกลาหลในเกมนี้นะครับ มันจะมี2แบบหรือไงเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด แต่เจ้าคันนี้นะครับผมหน้าตาจะคล้ายๆ Yosemite คันเมื่อกี้นะครับผม อารมณ์เหมือนเอา GMC Sierra นะครับ มาใส่ล้อใหญ่แล้วก็ยกสูง นี่แหละ คันที่ทุกคนคุ้นเคย สมัยผมเล่นในร้านเกมนะ ผมชอบกดสูตรเอาไอ้คันนี้มามาก เป็นรถที่ความแรงไม่ได้แรงมากนะครับผม แต่ใช้กวนประสาทชาวบ้านได้ค่อนข้างดีเลย สำหรับเจ้าคันนี้ผมว่าหน้าตาคล้าย Ford เป็น Ford F250 ปี 1979 ครับผม ผมว่าเป็นรถที่ค่อนข้างถูกใจใครหลายๆคนนะในเกมนี้ และเอกลักษณ์ของ Bigfoot ในเกมนะครับผมก็คือแม่งใช้ปีนรถชาวบ้านได้หมดอะ เอ้า เกมบั๊กครับผม เอาอีคันนี้ตูดปักไปเลย <laughs> เจอ Bigfoot เข้าไปหน่อยเป็นไงล่ะลูกเพ่ เนี่ยมันก็จะใช้ปีนรถชาวบ้านเขาได้อย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่ค่อนข้างเกรียนเลยสำหรับผม เอ้าดีด ความและถ้าแอ่งแม้งอย่างนี้นี่คือพลิกไม่ได้แล้วครับ รีบออกจากรถให้เร็วที่สุด โอเค ก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับ รถกระบะในเกมนี้ เหลือพวกรถสปอร์ต รถ SUV นะครับผม เดี๋ยวผมลองรวบรวมข้อมูลแล้วมาทำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าใครอยากดูคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผม แต่ผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆ เรามาหาอะไรกินในร้านไก่ทอดกันดีกว่านะครับผม หลังจากที่รีวิวรถเสร็จนะครับผม ขอไก่ที่หนึ่ง เอา CJ อ้วกแตก อุ้ย รสชาติหมาไม่แดกเลย ทำยังไงของนายเนี่ยฮะ พอดีทางร้านเราปรุงรสชาติให้คนทานนะครับ ไม่ใช่ให้น้องหมาทาน คุณเนาะ เฮ้ย ในร้านนี่ผ่าน QC มาได้ยังไงเนี่ยแมงวันบินเต็มร้านเลย อะไรเครื่องดักแมลงคุณมันไม่ได้คุณภาพเลยใช่ไหมเนี่ย บินกันเต็มเลยนะมึงนะ กำจัดแมลงวันด้วยสเปรย์สีเขียวแห่งโกรฟสตรีท อะไรกันครับเนี่ย หม้อทอดอย่างเก่าเลย คุณจำได้ไหม คุณทำความสะอาดครัวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ มาแนวกอดอน มานี่มาเดี๋ยวผมช่วยเคลียร์ความสะอาดให้เองครับผม เอ้า หนีไปนอนกันเฉยเลย โอ้โห ซิงค์ล้างจานก็สกปรก โอ้ดูสิ เตาอบก็สกปรก เดี๋ยวผมจัดการให้ รีโนเวทร้านใหม่ยกชุด